สวัสดีค่ะ นี่คือ KnowledgeFromBook นะคะ เรื่องราวน่ารู้ที่ซ่อนอยู่ในหนังสือนะคะ วันนี้ก็เป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะคะสำหรับ เนื้อหาน่ารู้ที่อยู่ในหนังสือของคนเขียนก็คือคุณโยโยชิดะฮิซะโนรินะคะ กับหนังสือ ทำไมคุยกับคนนี้แล้วรู้สึกดีจัง วันนี้เป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะคะ ก็ จะมาพูดถึงเรื่องที่เรียกว่า เป็นเรื่องที่ เป็นพฤติเป็นพฤติกรรมที่ เรียกว่ามันเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีอยู่แล้วแหละ นั่นก็คือพูดถึงเรื่องของการโกหกนั่นเอง การโกหกเนี่ยมันอย่างอย่างในอย่างอย่างอย่างในคนไทยเนี่ยก็จะรู้กันดีว่า สังคมไทยเนี่ยเขาก็จะพูดแต่ความจริงนะ ไม่ควรพูดโกหก ไม่ควรจะสร้างภาพ ไม่ควรจะอะไรทั้งนั้น เพราะว่า มันการโกหกมันคือแบบมันเหมือนเราเขาหลอกเราทั้งเป็นอะไรประมาณนี้ ซึ่งสังคมไทยมันก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของความจริงอะไรเงี้ย แล้วก็จะเคลมแล้วก็จะเบลม แล้วก็จะแบบแบนในเรื่องของการแบบว่าใครพูดโกหกก็ขอให้ผลมันหายนะมันเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้ แต่วันแต่ว่าเรื่องของการโกหกกับคนญี่ปุ่นนั้น จริงๆแล้วเนี่ยมันคือสิ่งสำคัญมากๆที่แบบว่า คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ชอบคนโกหกอยู่แล้ว คือเราเคยได้ยิน เราเคยอ่านสัมภาษณ์ดาราญี่ปุ่นบางคนนะหรือว่าหรือว่าหลายคนแหละ เวลาที่คนเวลาที่เขาถามว่าไม่ชอบสิ่งไหน ไม่ชอบคนแบบไหนอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คนญี่ปุ่นก็จะตอบเหมือนกันหมดว่าเขาจะไม่ชอบคนโกหก ไม่ชอบคนโกหกเลย เพราะว่ามันคือการหลอกลวง มันคือการแบบไม่มีความจริงใจซึ่งกันและกัน ไม่ไม่มี คือคุณไม่มีความจริงใจแล้วคุณก็พ่นคำพูด ลอยๆออกไปโดยที่พอเรารู้ความจริงแล้วก็จะ จะจะแบบจะจะเจ็บปวดรวดร้าวในในหัวใจเลย ซึ่ง ถึงคือคือที่ญี่ปุ่นเนี่ยคือคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ชอบจนถึงกับว่าถ้ารู้ว่ามีคนโกหกขึ้นมาเนี่ยเราจะไม่คุยกับเขาเลย สังคมไทยกับสังคมญี่ปุ่นมันก็คล้ายๆกันเพียงแต่ว่าสังคมไทยอ่ะมันก็ยังมีคนโกหกแล้วโกหกอีกอ้างโน่นอ้างนี่อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง เรามันก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้คนมันทะเลาะกันในโลกโซเชียลหรือว่าในเรื่องในในชีวิตจริงเราก็เจอกันแล้วก็จะจะเกลียดมันอะไรอย่างเงี้ยคือ มันมันทำมันมันมันเป็นเหตุผลที่แบบว่า มันคือผลกระทบอะผลกระทบที่ร้ายแรงของการโกหกที่ ทำร้ายหลายๆสิ่งหลายๆอย่างทำร้ายทุกอย่างเลยวันนี้ก็เลยจะพูดกันถึงเรื่องว่าการโกหกเนี่ยมันไม่ได้แค่ทำร้ายไม่ได้ทำร้ายแค่ความรู้สึกอย่างเดียวแต่มันทำร้ายทั้งตัวเอง รวมทั้งคนรอบข้างด้วย ซึ่งผลของการโกหกเนี่ยมันไม่ได้มีผลดีอะไรเกิดขึ้นเลยในชีวิตมันมีแต่ผลเสียอยู่เสมอเลย นะ แม้ว่าเราจะโกหกด้วยความหวังดีหรือไม่หวังดีเนี่ยมันก็ทำร้ายกันทั้งทั้งทั้งตัวเราและคนอื่นๆด้วย ซึ่งตัวของโยชิดะเนี่ยได้ได้สมมุติสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องของ การทำอาหารเอาไว้ในหนังสือเล่มนี้ เขาได้พูดเขาได้เขียนไว้ว่าสมมุติว่าถ้าคุณกินอาหารที่คนอื่นทำแล้วรสชาติไม่อร่อยเนี่ย ถ้าคุณบอกว่าไม่อร่อยแบบโจ่งแจ้งไปเลยว่าเฮ้ยแกงอันนี้มันเค็มเกินไปเธอต้องลดเกลือหน่อยมันไม่อร่อยเลย ก็จบ ก็จบแต่มันมีแต่มันก็มีบางคนอ่ะที่แบบว่า กลัวเสียน้ำใจกลัวที่จะกลัวแบบว่าเขาจะ เสียใจที่เขาทำสิ่งนั้นแล้วเพื่อนไม่ชอบ เขาก็เลยใช้วิธีแบบว่า โกหกไปว่าอร่อยทั้งที่ในใจมันโคตรเค็มมันแบบมันไม่ไหวมันแบบ รสชาตินี้มันไม่ไหวแต่ว่า ฉันก็ไม่อยากให้เพื่อนต้องมาเจ็บช้ำในสิ่งที่เขาทำด้วยตัวเองกับมืออ่ะ เราก็เลยพูดไปว่าอร่อยแล้วก็โกหกไปอะไรประมาณเนี้ย โดยที่ตัวคุณเนี่ยอาจจะคิดว่าโกหกแค่นี้ก็ไม่มีอะไร เสียหายนะฮะซึ่งเขาก็คิดว่า คือบางทีการรักเพื่อนมากเกินไปอ่ะถ้าเราไม่พูดความจริงออกมามันก็เจ็บปวดอะเนาะ ไม่คือมันคือมันสบายใจตอนที่เขาทำแต่ว่ามันจะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะว่ามันจะเกิดผลกระทบ ต่อคนรอบข้างยังไง มันอาจจะทำให้เรารู้สึกไม่โอเคกับเขาทั้งนั้นแต่เราแต่แต่มนุษย์อะบางคนอะ การมีเยื่อใยการมีอะไรอะมันสำคัญ แต่เราอะก็ไม่อยากเสียเพื่อนด้วยการทำร้ายน้ำใจด้วยการแบบไม่พูดออกไปตรงๆก็มี เขาก็เลยต้องกลบเกลื่อนโดยการแบบ พูดในสิ่งที่มันขัดแย้งกับความเป็นจริงแต่พูดเพื่อให้เขาสบายใจ แล้วผลกระทบที่เกิดขึ้นกับตัวเองก็คืออย่างที่บอก เราก็เราก็ทำร้ายตัวเองอย่างหนึ่งแล้วเราก็ไม่ไม่ถูกใจแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเรื่องราวเนี่ย ถ้าเรื่องราวของ การโกหกของเราอ่ะ มันมีคนฟังอยู่ด้วย เป็นเป็นคนที่ฟังอยู่ด้วยทั้งนั้นแหละ แล้วเขารู้แล้วเขาก็มองว่าแล้วเขาก็คล้อยตามแล้วเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาอยากชิมอาหารที่คุณทำจังเลยอ่ะ คือคือผลกระทบที่มีต่อเขาเนี่ย คือคนรอบข้างคือตัวเขาอาจจะดีใจไงอาจจะดีใจแต่เขาไม่รู้แล้วไงว่า เราอ่ะไปโกหกเขาแล้ว ถ้าเขาจับได้ว่าเราพูดสิ่งนั้นออกไปโดยที่ความโดยที่จุดประสงค์ของเราไม่ตรงกับความต้องการของเขาเขาจะเสียใจนะซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องที่ มันเป็นเรื่องที่แบบมันทำร้ายทั้งตัวเขาตัวของคนที่ทำอาหารนั้นด้วยนะฮะ เออซึ่งโดยโดยเริ่มเนี่ยถ้าสมมติว่าถ้าเราไม่ถ้าอาหารไม่อร่อยแต่เราอ่ะไปบอกว่าอร่อยเนี่ย เขาก็ดีใจจนทำเขาก็ดีใจมากดีใจมากจนทำให้มากินเป็นประจำเลย เขาก็จะทำแต่รสชาตินี้รสชาตินี้รสชาตินี้ หลาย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 มื้อหลายมื้อหลายๆครั้งเลยซึ่ง แน่นอนบางทีรสชาติไม่อร่อยเราก็ไม่ happy แล้วเราก็ไม่อยากกินกินอาหารเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันมันก็ส่งผลกระทบต่อเราที่เราเราต้องทนกินอยู่กับรสชาติเนี้ย ที่แบบ มันไม่อร่อยแต่ว่าเรารักเพื่อนมากเกินไปเราเลยบอกว่าอร่อยแต่แบบ เราก็ต้องทรมานอยู่กับแกงที่ถ้วยนั้นที่มันมีแต่ความเค็มความขมอะไรอย่างเงี้ย คนที่ต้องรับเคราะห์ก็คือตัวคุณเองนะฮะ แต่ที่แย่ไปกว่านั้นนะฮะถ้าสิ่งเหล่านี้เนี่ย ถ้าเขาอาจจะทำให้คนอื่นชิม แต่ทุกคนยกเว้นคุณพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่อร่อย เขาก็รู้ค่ะเขารู้เลยว่าคนที่คุณโกหกคือเรา เราโกหกแต่เขาอ่ะคือคือ คือเขาอ่ะดีใจไงจนแบบว่าเฮ้ยแกนี่แกงอันเนี้ยฉันทำมาให้กับมือนะมันอร่อยนะแต่พอเพื่อนคนอื่นชิมเข้าไปมันบอกว่า แกงอะไรของเธออะทำไมมันเค็มอย่างเงี้ยมันไม่อร่อยนะ คือคือคนอื่นมองว่าไม่อร่อยแต่ คนที่เห็นใจกับเขามากเกินไป เขาก็รู้ว่าไม่อร่อย แต่กลบเกลื่อนโดยการไปโกหกบอกว่าอร่อย มัน มัน มันทำร้ายกันแบบมันทำร้ายทั้งตัวเขาด้วยคือทำร้ายทั้ง ทำร้ายตัวเองไม่พอยังไปทำร้าย เขาด้วยอ่ะคือแบบ คือคือผลของหายนะของการโกหกมันมัน มันมันลุกลามบานปลายจนน่ากลัวมากแล้วยิ่งแล้วสำคัญเนี่ยอย่างที่บอกอะสังคมญี่ปุ่นเนี่ยเขาให้ความจริงใจอ่ะ เขาจะไม่ไว้ใจเขาจะไม่ให้โอกาสคนที่สำนึกคนที่โกหกหรือว่าแบบทำผิดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง เมื่อเขารู้ว่าคุณโกหก แล้วสุดท้ายเนี่ยก็คนอื่นก็รู้ว่าคุณโกหกเนี่ย เขาก็เสียใจแล้วก็ยิ่งไปแล้วก็กลายแล้วก็กลายเป็นว่า เขาเหมือนแบบถูกหลอกมาเลยอ่ะเขาเหมือนกับว่า เขาเหมือนกับว่าสิ่งที่เขาพูดมามันคือไม่ไม่ใช่การแสดงของความจริงใจอ่ะเขาอาจจะเข้าใจผิดไปเลยว่าคุณเป็นคนหลอกลวงอะไรประมาณนี้ซึ่งมันอาจจะมีผลต่อความสัมพันธ์ในเรื่องของแบบว่าเราอาจจะเขาอาจจะเลิกคบกับคุณไปเลยก็ได้ซึ่ง วิธีซึ่งถือว่ามันเป็นอะไรที่ มันคือผลกระทบของมันมันร้ายแรงมากคือแบบมันไม่ได้ทำร้ายทั้งตัวเราเองนะแต่ว่าทำร้ายทั้งคนที่เป็นทำมาคนทำ คนรอบข้างก็โดน อะไรประมาณเนี้ย เออซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่มันร้ายแรงมากนะฮะการโกหกเนี่ยในสังคมในโลกโซเชียลมันก็มีการอ้างโน่นอ้างนี่อะไรประมาณนี้โดยที่แบบไม่ได้บอกความจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ยอมรับตรงๆออกมาไม่ได้สารภาพแบบชัดเจนไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งวิธีนี้มันเป็นวิธีที่ มัน มันเป็นมันเป็น สิ่งที่ เราก็ยังไม่รู้นะเรารู้ว่าเราเห็นหน้าคนคนหนึ่งอ่ะเรายังไม่รู้เลยว่า เขามีนิสัยเขามีใจคออะไรเขามีแบบแบบแบบนั้นแบบนี้แบบไหนอะไรประมาณเนี้ย เออเพราะว่าแล้วการโกหกเนี่ยมันก็ทำร้ายทั้ง มันก็แบบทำให้ตัวเองต้องมาทนทรมานกับกับความรู้สึกแบบนั้น แล้วก็ทำให้เขาเสียใจในสิ่งที่เราหลอกเขาไป แล้วก็เรื่องของสิ่งเหล่านี้เนี่ยต้องบอกกับคุณผู้ฟังเลยนะว่า ในประเทศไทยก็มีแหละไม่พูดปดไม่พูดคำหยาบไม่พูดเท็จอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็อยู่ในศีลห้าเนาะเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งนี้มันไม่ใช่เรื่องสนุกเลยที่เราจะโกหกคนอื่นคนนึงเพื่อที่จะให้เพื่อที่จะแบบ ให้เขารู้สึกดีอะไรประมาณนี้คือถ้าเราไม่ชอบอะไรในตัวของเขาก็พูดไปตรงๆเลยไม่ใช่แบบว่าเสแสร้งแกล้งหลอกแล้วก็แบบทำให้เขารู้สึกดีใจแต่สุดท้ายกลายเป็นว่า เราไม่ได้จริงใจกับเขาเลยสิ่งที่เราพูดเหมือนกับพูดลอยๆพูดแบบ กบเกลื่อนพูดแบบไม่มีหลักมีฐานไม่มีอะไรเลยซึ่งมันคือ มันคือการทำร้ายที่ มันมันทำร้ายทั้งตัวเราเองและคนรอบข้างซึ่งมันไม่ได้ใช้แค่แบบว่าสถานการณ์ตัวอย่างในเรื่องของการทำอาหารที่โยชิดะเขียนมาแต่ว่า ทุกส่วนทุกสิ่งทุกสิ่งทุกสถานการณ์เนี่ยมันไม่มีสิ่งดีเลยถ้าคุณโกหกเขาเลยเพราะว่า ผลกระทบเนี่ย เราอาจจะรู้สึกดี แค่แค่ชั่วคราวแหละแต่ผลที่มันลุกลามบานปลายคือทำร้ายตัวเองทำร้ายจากสิ่งที่เราได้ทำที่เราพูดออกไป แล้วก็ทำร้ายความสัมพันธ์ทำร้ายทั้งคนรอบข้างด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ไม่ควรโกหกจะดีกว่าเพราะว่าการพูดความจริงเป็นสิ่งไม่ตายแล้วก็ความจริงนั้น ยอมรับมากกว่าความโกหกของแล้วก็ความเท็จแล้วก็การหลอกลวงได้ดีกว่าได้ได้ดีแล้วก็การแบบว่าหลอกลวงการพูดและเท็จอะไรเงี้ยมันไม่เคยช่วยให้มีมิตรภาพเลยมันมันมีแต่ความแตกร้าวแล้วก็มีแต่ความร้าวฉานเพราะฉะนั้นแล้ว มันพูดความจริงจะดีที่สุดค่ะ ค่ะนี่คือเรื่องราวน่ารู้ที่ซ่อนอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะคะซึ่งหนังสือของคุณโยชิดะฮิซะโนรินะคะกับหนังสือทำไมคุยกับคนนี้แล้วรู้สึกดีจังนะคะหวังว่าสาระไฮไลท์ที่นำเสนอใน อี พี นี้เนี่ยหวังว่าจะเป็น เรียกว่าเป็นสาระน่ารู้แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับ สังกับคนที่กำลังแบบว่าหาวิธีสื่อสารอย่างสนุกสนานอะไรประมาณนี้ซึ่งมันไม่ได้มีแค่ในเรื่องของการพูดคุยสื่อสารเท่านั้นแต่ว่ามันมีเรื่องราวของ อารมณ์เรื่องของความเป็นจริงในการสื่อสารที่มันอาจจะมีผลกระทบมีต่อความรู้สึกต่อตัวเองต่อคนรอบข้างรวมไปถึงมีเทคนิคสนุกสนุกอีกมากมายที่จะทำให้เรากลายเป็นคนสนทนาแบบสนุกสนานและกลายเป็นคนคุยสนุกด้วยนะคะก็สำหรับใครก็ตามนะคะที่สนใจอยากจะหาอ่านหนังสือเล่มนี้จริงๆหนังสือเล่มนี้อ่านอ่านแป๊บเดียวก็จบแล้วนะคะไม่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 กี่ไม่ไม่ไม่กี่วันก็จบแล้วมีตั้งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดหน้าด้วยกันนะครับก็เบาๆเบาๆหนังสือเล่มนี้เล็กๆเบาๆเท่านั้นเองนะคะแล้วก็อ่านเพลินมากเพราะฉะนั้นแล้วใครที่กำลังอ่านหนังสือหาหนังสือการสื่อสารสนุกๆอยากจะคุยสนุกก็หาซื้อกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็น ร้านหนังสือชั้นนำไม่ว่าจะเป็น ซี เอ็ด ไนอิน บี ทู เอส คิโนคุนิยะ หรือไม่ก็ร้านหนังสือที่คุณชั้นนำที่คุณใกล้ใกล้ตัวคุณนะคะในในที่ไหนก็แล้วแต่ หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ร้านหนังสือในในโลกออนไลน์ก็ได้ในใน World Wide Web ในอินเทอร์เน็ตกันก็ซื้อได้นะคะ แต่ว่าถ้าอยากจะได้หนังสือพร้อมส่วนลดนะคะ มีสองช่องทางให้คุณได้เลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของแอป Shopping ไม่ว่าจะเป็น Shopee หรือว่า Lazada ก็ได้นะคะ ซึ่ง ก็จะมีหนังสือ WeLearn เนี่ยขายอยู่นะ ขายอยู่แบบเป็นเป็นเป็น channel เขาเลย เพียงแต่ว่าบางเล่มเนี่ยมันก็มีจำนวนจำกัดเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วรีบซื้อให้ไวรีบจองให้ไว เพราะว่าราคาเนี่ยถูกกว่าในร้านหนังสือแน่นอน หรือไม่ก็ World หรือไม่ก็ซื้อผ่านทางเว็บไซต์ก็ได้นะคะในในช่องทางของเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วีเลิร์นบุ๊ค ดอท คอม ก็ได้นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อกี่เล่มก็ได้ และซื้อทุกเล่มก็จะมีส่วนลดให้เล่มละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ ถ้า แบบว่าอยากจะได้ช้อปปิ้งแบบง่ายๆ ก็ไปที่ Shopee Lazada หรือไม่ก็อยากได้ส่วนลดแบบหลายๆเล่ม อยากซื้อหลายเล่ม และได้ส่วนลดเยอะๆ กว่านี้ก็ซื้อในเว็บไซต์ก็ได้นะฮะ ก็ขอขอบคุณหนังสือจากสำนักพิมพ์ WeLearn มากๆนะฮะ ก็เป็นหนังสือที่เรียกว่ามีเรื่องราวความรู้ที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นหนังสือสุขภาพ หนังสือจิตวิทยา หนังสือธุรกิจ หนังสือ business อะไรประมาณนี้ ซึ่งมีเนื้อหาน่าสนใจ หลายรูปแบบนะฮะ ทั้งคนเขียนก็เป็นทั้งคนเขียนจากตะวันตก แล้วก็คนเขียนญี่ปุ่นด้วยนะฮะ แล้วก็มีความรู้ที่น่าสนใจและหลากหลายนะฮะ อาจจะขัดแย้งกับความเป็นจริง แต่ว่ามันก็มีประโยชน์มากมายที่ อยากจะให้คุณคุณผู้ฟังเนี่ยหันมาใส่ใจการอ่านหนังสือกันมากขึ้นนะคะ เพราะว่าหนังสือเนี่ย ถึงแม้ว่าบางคนบอกว่ามันเจอแต่ตัวอักษรเราไม่เราไม่ได้อรรถรสอะไร แต่การอ่านไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะทำให้เราจินตนาการหรือเห็นภาพ แล้วก็จะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นในความรู้ที่เขาได้สื่อออกไป โดยการสื่อสารการนึกภาพของเรามันจะทำให้เรามองเห็นโลกใหม่ๆมากขึ้น อาจจะนึกตาม อาจจะตรงไม่ตรงก็ไม่เป็นไร แต่ว่าการอ่านมันสำคัญมากนะคะ เพราะว่ามันช่วยเจริญทางสมอง แล้วก็มันทำให้เสริมจินตนาการของเราได้ด้วยนะคะ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากรายการแล้วก็คอนเทนต์ต่างๆนะคะของลูกยอพอดแคสต์ด้วย แล้วก็คอนสำหรับคอนเทนต์ KnowledgeFromBook นี้เนี่ยนะคะ รับชมเพียงแค่ช่องทางเดียวก็คือช่องทาง YouTube Channel ช่องลูกยอยศกรเท่านั้นนะคะ ถ้าดูแล้วชื่นชอบอยากจะ เอ่ออยากจะให้กำลังใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ก็ได้นะคะ หรือไม่ก็กดกระดิ่งก็ยิ่งดีเลยจะได้ดูคลิปใหม่ล่าสุดก่อนใครนะคะ แล้วก็ยังไงก็ขอขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ ที่รับฟังมาตั้งแต่ต้นจนจบมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะคะสำหรับแฟนๆของ YouTube Channel ช่องลูกยอยสกอร์แล้วก็แฟนๆของ KnowledgeFromBook ด้วยนะคะ ยังไงก็ขอให้คุณผู้ฟังมีความสุขกับกับ กับเรื่องราวน่ารู้ที่เรานำมาฝากกัน แล้วก็ มันอ่านหนังสือกันไว้เยอะๆนะคะ มันทำให้เราได้เห็นโลกทัศน์ใหม่ๆที่มันที่มันมากมายกว่าที่คิดด้วย ยังไงก็ขอขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ ที่รับฟังมาตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็หวังว่าจะได้เจอกันในหนังสือเล่มเล่มต่อๆไปหรือ อี พี ต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอขอบพระคุณคุณผู้ฟังนะคะ ที่รับฟังมาตั้งแต่ต้นจนจบอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ถ้าพูดจาอะไรไม่ถูกใจพูดจาติดขัดอะไรก็ขออภัยเพียงมามาณที่นี้ด้วยนะคะ และอย่าลืมพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปของ KnowledgeFromBook เรื่องราวน่ารู้ที่ซ่อนอยู่ในหนังสือด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ